จะรู้ไหมว่าใจฉันมันเจียละลา
เย็นละลาย
ย แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำนะ
ตรงนี้มันไม่ดี รู้ไหมจ้องตาเธอที่ไร
ที่ไร
เป็นฉันก็วนก็วายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอ แล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำไง ดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
ว้า
คือค่ะคือค่ะ
ยายยายคือบอลุกขึ้นมาฟ้อน
ว่าจะว่าอยู่ชอบเบิ่งอยู่จ้ะ
ครับ
ชอบเบิ่งคู่พระคู่นางสองคนนี่โอ้กูว่ามันมากันกูว่ามันมากันดีๆเลยกูว่า ร้องเพลงคู่เป็นบ่บ่ดึงหัน
แมนครับว่าไอเป็นซิงเกิลของเขาครับ
โอ
แม่นครับ
เออ้
แม่ใหญ่เบิ่งแล้วก็เขาท่าอยู่ดอกเป็นตะเบิ่งอยู่
ครับ
เออแต่ว่าเอ้ยหมอนี่แม่ คันข่อยเป็นสาวนี่ข่อยมักผู้นี้ได้พ่อผู้ใหญ่
ใช่
ข่อยมักออกไปเด้
ว้ายมันก็ต้องมักแหละเนาะ
เออมันเจ้าเบิ่งลักษณะมันเจ้าชู้ดีว่ะ
ยายยาย
สายตามันชอดเล่นนี่ดีว่ะ
ยาย
จ๋าจ๋า
อย่าบอกเรื่องเจ้าชู้ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่
ไม่ยัง <laughs> ว่าเป็นดอกเออมันสายตามันฟอง
ครับ
บาด สองเพลงแล้วแม่นบ่
สองเพลงเหรอครับยาย
จบแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
ไปพักผ่อน
ครับ
มีอีกคู่ใหม่มาอีก
เอ้า
บ่
เอามี
ไป
ผู้นั่นนี่
จ้างมามือนั่นบ่มันธรรมดาเด้
อันเจ้าว่าผู้ใดอีก
เอ้า โอ้ยคนที่คอยจ้างมาแม่
เออ